ภาพวาดอวดสีสันสวยงามมีเนื้อหาชวนพ่อแม่เลิกเหล้าคือผลงานของบรรดาเหล่าเยาวชนจากทั่วประเทศที่ส่งเข้าร่วมมหกรรมโพธิสัตว์น้อยลูกร้องขอพ่อแม่เลิกเหล้าปีที่ 3 จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ซึ่งถือเป็นหนึ่งในโครงการรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษางานบุญปลอดเหล้าเฝ้าระวังบังคับใช้กฎหมายที่ได้รับแรงสนับสนุนจากสสส.
โครงการลักษณะแบบนี้คือโครงการที่เชิญชวนโรงเรียนเราไม่ได้สั่ง นะครับแต่บอกว่า อยากจะให้ไป ส่งเสริมนะให้นักเรียนเนี่ยซึ่งครูเนี่ยจะรู้ดีว่านักเรียนเนี่ยจะเจอปัญหามากที่ครอบครัวดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับพอช่วงเข้าพรรษานี่ก็เป็นโอกาสดีที่จะทำแต่นี่เราทำงดเหล้าเข้าพรรษาในภาพใหญ่แล้ว เรามาทำกับเด็กเราบอกงดเหล้าเข้าพรรษาเด็กไม่ได้นะครับเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับเอาเด็กนี่แหละครับกลายเป็นคนที่จะไปชวนพ่อแม่เลิกเหล้าแทน นะครับก็เลยเป็นที่มาเอ๊ะเราจะใช้คำอะไรดี เราบอกว่าโพธิสัตว์เนี่ยน่าจะเป็นความหมายที่ดีนะครับแล้วเด็กๆเนี่ยจะได้ปลูกฝังแต่เด็กๆเลยในการที่เพราะคำว่าโพธิสัตว์คือเป็นจิตอาสาจะตั้งใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน
งานบริการคืองานพระโพธิสัตว์ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าจิตอาสาจิตอาสาที่พูดกันอยู่นี่เป็นหัวใจของพระโพธิสัตว์คือใครก็ตามที่เป็นโพธิสัตว์เนี่ยมุ่งจะให้คนอื่น
ภายในงาน มีการเสวนาพูดคุยความสำคัญของโพธิสัตว์น้อยและการเผยเคล็ดลับวิธีร้องขอพ่อแม่เลิกเหล้าจากกรณีตัวอย่างความสำเร็จของน้องนุ่นนฤมลเรืองนาที่ปัจจุบันผู้ปกครองเลิกเหล้าได้ด้วยความรักของน้องนุ่นที่แสดงออกอย่างสม่ำเสมอจนสามารถเลิกเหล้าได้
คือจริงๆแล้วเนี่ยเด็กอยากจะต้องการให้พ่อแม่ไม่ดื่มเหล้าอยู่แล้วแต่ไม่รู้วิธีการหรือว่าไม่รู้ว่าจะใครจะแนะนำนะครับหรือว่าใครจะบอกดีก็เป็นที่มาว่าพอโครงการนี้เข้ามาคุณครูก็มาช่วยนะครับแล้วก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆส่วนก็เข้ามาช่วยพระสงฆ์ก็เข้ามาช่วยก็เป็นการให้กำลังใจเด็กๆเวลาไปเจอพ่อแม่แล้วอาจจะท้ออะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นผลที่เราทำมาแล้วปีนี้ก็ปีที่3ก็คิดว่าน่าจะได้ บทเรียนแล้วก็ได้ความ ร่วมมือจากหลายๆฝ่ายมากขึ้น
การระดมความคิดยุทธวิธีร้องขอพ่อแม่งดเหล้าเข้าพรรษาก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่โพธิสัตว์น้อยได้ช่วยกันคิดหาวิธีหรือช่องทางการสื่อสารไปยังพ่อแม่ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะทำให้เด็กๆได้ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของการดื่มแอลกอฮอล์อันนำไปสู่การชักชวนให้คนในครอบครัวหรือชุมชนลดละเลิกสุรา
ออมเพื่อเป็นทุนการศึกษา
กิน เหล้าไม่ดีเพราะว่าทำให้ เมาแล้วก็ขาดสติครับ บอกว่าแม่ว่า ตังค์ที่พ่อแม่ไปซื้อเหล้ามา ว่าเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้หนูดีกว่าเยอะ
ก็จะไปขอร้อง ว่าอย่าดื่มเหล้าเลยมันไม่ดีต่อสุขภาพมาเลิกเหล้ากันดีกว่าอะไรค่ะ
ผมเข้าใจว่าการที่มีคนดื่มเหล้านะครับอยู่ในครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่หนักนะครับก็คิดว่า โอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับมาช่วยกันจับมือกันแล้วก็เห็นถึงหัวจิตหัวใจของกันและกันนะครับ ความรักจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหานี้นะครับแล้วถ้า ไม่มีทางออกหรือจะหาปรึกษายังไงก็มีหมายเลข1413นะครับขอคำปรึกษาได้ว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้จะทำยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคนดื่มและคนที่อยู่คนรอบข้างก็คิดว่าเข้าพรรษานี้เชิญชวนให้ทุกท่านนะครับได้ใช้โอกาสนี้แล้วก็ได้ประโยชน์ ทั้งตนเองและสังคมโดยรวมแน่นอนครับ
ใครจะไม่ดื่มเหล้าเลยยกมือขึ้น
มหกรรมโพธิสัตว์น้อยลูกร้องขอพ่อแม่เลิกเหล้าจึงเป็นพลังความรักและความดีที่เด็กๆจะร่วมทำหน้าที่ลูกกตัญญูสื่อสารไปยังผู้ปกครองให้ร่วมงดเหล้าเข้าพรรษาเพื่อร่วมปฏิบัติบูชาเนื่องในสัมพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในปี 2555 นี้